แอบได้ยินคำว่าแฟน แอบถามเรื่องความ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ให้ถามเรื่องแฟนเหรอ
โอ๊ย ไม่ได้ถาม
ไม่ให้ถามเรื่องแฟน
เจ้านายบ้านนี้เขาไม่ยอมให้ถามอะทุกคนเอาไงดีอะ
หมั่นเคี้ยวเลยไหมครับหมั่นเคี้ยวไหม
ทำไงดีอะนิดนึงได้ไหมขอถามนิดนึงได้ไหมได้ปะ
นิดนึงได้ไหม นิดนึงได้ไหมตัวเองก็เคยเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย ไงบ้างคะสถานะหัวใจ
ตอนนี้ก็ happy ดี happy
ถามแล้วนะคะ happy นะคะ happy
happy ดี happy ดี
แล้วอย่างนี้เวลามีคนอื่นมาที่บ้านหรือว่ามี
ดีนะ
แฟนมาที่บ้านเขาห่วงไหมคะ
แฟนมาบ้านเขาก็จะห่วงห่วงแบบบางทีแบบไม่ให้มาใกล้เราอะไรเงี้ยถ้ามาใกล้
อ๋อไม่ให้ใกล้พี่มิว
เออถ้ามาใกล้จะงับไงเห่าอย่างเงี้ยแหละ
แล้วอย่างนี้ไอ้จังหวะที่แบบต้อง งอกันโกรธกันชอปเปอร์นี่มีส่วนไหมคะที่
ก็มีเหมือนกันครับคือบางทีเรารู้สึกว่าเราง้อจนหมดมุกแล้วอะ
อืม
พอคิดอะไรไม่ออกเอายังไงดีวะ <laughs> ก็เลยแบบเหมือนแบบให้ชอปเปอร์ทำหน้าแบวๆส่งคลิปไปให้ดู